ลองมาล่ะ
เอาดิ
เฮ้ยนี่ไง เออแหละ
พี่จะตายเลยเหรอ
เออ
ชุบปะล่ะชุบได้ไหม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ป่าไม่โดน
เราต้องมาช่วยกันปาคามาคนละ10 อันแล้วปารัวๆเลย
กดปางไงวะของไม่เคยใช้เลย
กด R ไงกด เฮียมันนี่ไงจะตายแล้วเนี่ย
จะตายยังไงวะเลือดแม่งลดไปข้อเดียวเลยนะ
โอ้ลุมปลา
จะแตก
เกียร์ครับ
โอ้ยแม่งตดอะไรของแม่งวะเนี่ย เราอยู่บนนี้เราปาได้เว้ย
เกิดจะวิ่งกลับฐานหาไมโครเวอร์มา
เราอยู่บนนี้เราปาได้
นะไปดิ
นี่ไง เอาดิ
เอ้ยไง
เออ
เฮ้ยเชี่ยมันเร็วเกินดูดิ มาด
นี่ไง
ิ
นี่ไงกาจังหวะกาจังหวะ
เฮ้ยสวย เออ
เล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอน้อง
นี่ไง เฮ้ยมันสามทางแล้ววะมันเริ่มสามทางแล้ววะ
เออมันซิกแซกเยอะว่ะมันซิกแซกเยอะว่ะ
เฮ้ย
พี่ใหญ่ต้องมาพี่ใหญ่ต้องมาแล้วพี่ใหญ่ต้องมาแล้วหลบ คิดอะไรเยอะ
คิดอะไรเยอะอ่ะมาดิ
เฮ้ยแล้วใครมาเนี่ยโอ้โหวิ่งดีรอวิ่งดีรออะไรเนี่ย
โอ้โห แม่มันมา โอ้โห
ก่อนที่จะไปสนุกกัน กด subscribe ติดตามตรงนี้ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel ChickenBrain Facebook Fanpage ChickenBrain กดไลค์ตรงนี้แล้วกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และสไตล์มันๆของ ChickenBrain จะมาเจอ ChickenBrain ได้ทุกวันที่เพจ ChickenBrain V2 Stream ไลฟ์สด 3 ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าไม่ติดภารกิจกดติดตามตรงนี้ได้เลย ถ้าทุกคนกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางเรียบร้อยแล้ว เราไปลุยกันต่อเลย
เอาละครับในขณะนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะไรนะน้อง
Grounded
จะได้มีความหมายในการผจญภัยกันสักหน่อย
ตั้มทำไมเลือดน้อยจังอะ
โอ้
รีบกลับเลยรีบวิ่งกลับเลยตั้มเดี๋ยวกระเป๋ามันตกไกล
เนื้อบูดอะเนื้อมันบูดไปแล้วอะ
เหรอ
เก็บไว้นานจัดอะเนื้อบูดเลยจริงมาดูดิอ่ะถ้างั้นน้องเอาไปกินนะ
ไม่เอา
น้องเอาไปกินดิ
เฮ้ยมันก็ไม่ไกลนี่หว่า
กินเนื้อบูดเล
น้องทำ น้องทำประตูสองประตูไปได้เหรอ
ย กินเนื้อบูดเลยเออ
เข้าบ้านได้เลย
น้องช่วยกันด้วยการกินเนื้อบูดเข้าไป
โอ้โหอะไรวะ
Thanks, buddy.
เอาเนี่ยต้องไปดิ
เอามา เฮ้ยน้องเร็วก็หิวมาก
เฮ้ยมดมา มดมามดมาอีกแล้ว
เออขอเข้าบ้านก่อนนะ
มีเข้าบ้าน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  มีเข้าบ้าน แต่มันไม่ได้ขันไก่มดสักทีนะ
เออตัวเปล่า
มัน
เหี้ยบวกกับหมดเอ้ยโอ้โหไม่อยากตีประตูพัง
เอาเหี้ยประตูพังเลย
เหี้ยตีประตูพังเลยเหี้ยครับประตูใหม่ดิเอาน้องครับเอง
ตามไงวะประตูอะ อยู่ในหมวดไหนไม่เห็นมีเลยวะ
อยู่ในโหมดที่พี่ใหญ่ไม่คิดจะเข้าไปอะ
ได้ <laughs> หมวดอาคารสถานที่อะไรนั่นแหละ
ไม่เห็นมีประตูเลยมีแต่ window อ๋อเนี่ยดอเนี่ย
ข้างล่างสุดไง
ไอ้เหี้ยมดมาอีกแล้วว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวไปตีมดก่อนดิพี่ไปตีมดก่อนดิมันติด พืชเริ่มมา
ผลไลหนังด้วงอ่อน
เอาเราไปหาน้ำกันดีกว่าปะ
ขยันมา
Now you're speaking my language.
เอาอีกแล้วน้ำกู มึงจะมาทำไมนักหนาฮะ ฮะฮะมึงเอาอ่ะมึงจะเอาอ่ะฮะ เอ้ยน้องน้องหาขนไลด้วยนะ
คนไรก็ต้องไปตีไรดิ
เอามันเป็นแมลงเหรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พืชใช่
Terrible this tastes.
ไม่รู้เหมือนกันอะ สลับมดหน่อย อ่าเสร็จแล้วละ ไป cover ก้อนกรวดก้อนกรวด7ไป cover 4อ๋อ
Nice and safe.
มุมเฮ้ยเป็นมุมหลับอยู่เอาปะเอาปะ
มันหลับอยู่แล้วเราไปตีมันมันก็ตื่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว่าอันนี้น่าสนใจว่ะ
เฮ้ยตัวแมงมุม เดินดีเหมือนกันไม่มีเลือดเลย
เอ้ยไอเชือกมันคืออันไหนวะ ไอคือหญ้าอันเล็ก
ไฟเบอร์ไง
เล็กๆเนี่ยใช่ไหม
เส้นใยมาค้าเลย
เนี่ยมันขึ้นว่าซ่อมแสดงว่ามันต้องซ่อมได้ดิวะ
ซ่อมได้พี่ใหญ่ซ่อมได้พี่ใหญ่ซ่อมได้ยัง
ถูกปะ ซ่อมตรงไหนอะ
เข้ากระเป๋าอะเลือก
รีแพร์อ๋อเข้าใจละ
เออ
เราไปหาของมาค้าเพิ่มเหลือตอนเนี้ยเราจะได้แค่สร้างอะแต่คือ มันเป็นระดับอ่อนอะ
น้องกำลังคราฟที่เก็บของแล้วก็คราฟไอ้พวก ไอ้ที่เก็บเส้นใยที่เก็บอะไรพวกเนี้ยเวลาเราเอาเส้นใยมากันเยอะๆแล้วก็เอาไปเก็บได้
Nose.
งั้นเราปาทีเดียวมันตายเลยนะเอาหอกมาปา
เออปลาแรง
ลองปามดยังเราจะได้เก็บมดง่ายๆไปกินน้ำเน่าก่อนละตอนนี้
แล้วที่เก็บ เดี๋ยวต้องเอาของพวกไอ้นี่มาวางไว้แล้วใครจะเอาก็เอาเลย มาต้น เสร็จ
Chow down.
อะไรวะมันขึ้นอะไรวะ
มันคืออะไรวะเนี่ย
เนี่ยติดโรควะกินแต่น้ำเน่าอะ
เนี่ยนี่กล่องเก็บของนะเส้นกลางจะเอาอะไรก็มาเอาเลย
อ๋อนี่ไงน้องมาดูใหญ่มานี่ดิน่าเห็นปะเงยขึ้นไปข้างบนดิมันมีไอ้กล้องนั้นน่ะที่มันเป็น cutscene ตอนเรานอนน่ะเห็นปะ
เออแล้วทำไงอ่ะ
ไปหาดิ
เออเราไปที่กล้องอันนี้ได้อะไรวะ
โอ้ยเพิ่งเถอะเพิ่งเดี๋ยวเข้าไป
โอ้น้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยสัส
ไปพี่ใหญ่ไปหาพวกน้ำสะอาดกินดีกว่าวะ
ถามเรื่องของฟูตอนนี้ไม่มีของเลย
เฮ้ยตาลายวะ
Is bad.
อืมอืมอืม เฮ้ยไม่ตายวะนะ โอ้ยเหี้ยอะไรวะนี่
เราต้องกินน้ำสะอาดแหละ
แบบ
เอ้าแล้วคบเพลิงเราหายไปเอง
ที่นี่มันมากัด สายไฟ
Looks like that little red thing's itching for a fight.
เฮ้ย อันนี้คือสายไฟเว้ยเส้นโคตรใหญ่ อืมอืม
เอ้ยเขาเพิ่งเราหายไปเองว่ะตั้งมา ถึงยังมาถึงยังมาเข้ามาเป็นเพื่อนพี่ใหญ่หน่อยดิ
No bite.
ไหนมาดิ
อยู่น้ำว่ะพี่ใหญ่ไปกินน้ำเน่าก่อนแป๊บนึง
อย่างขยะกินน้ำเน่าอะ
ไม่เพิ่มแล้วว่ะ
Tiny Pete needs food badly.
กินกินจนมันไม่เพิ่มแล้วอ่ะ
พี่ไปกินนะไอไปกินไอ้นี่ก่อนดิเนื้อ กินเนื้อก่อนดิหาน้ำน่ะ
มีเนื้อให้พี่ใหญ่ปะตั้ม
ที่บ้านมีเนื้ออยู่ที่บ้านมีเนื้ออยู่
เก็บไว้ เออ
โอ้วิ่งโคตรไกลเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจะดึกเดี๋ยวมดมันมาอีกว่ะเตรียมตัวเลยนะเราจะฆ่ามดฟาร์มมด
พี่เอาน้ำเปล่า
เอาดิน้ำอะไรอ่ะ
น้ำสะอาดมาดิ
เอามาจากไหนวะ
นี่ไงน่ะลงมาแล้วน่ะขึ้นมาข้างบนดิ
ไหนตั้มอยู่ไหนวะ ข้างบนไหนวะ
มานี่อยู่นี่
ตั้มอยู่ไหนเนี่ย
หันมาที่ก่อนดิ
ไหนหันไปไหนอะ
Hey, Finn.
เนี่ยไม่เห็นเหรอโอ้โหเนี่ย เนี่ยเนี่ย เห็นยัง
ไหนตั้มอยู่ไหนอะ
เอ้าเนี่ยไม่เห็นเหรออยู่นิ่ง เนี่ยเห็นปะ
เออ ไหนไหนอะน้ำอะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันต้องไปเก็บเองเพราะว่าเราต้องคาพลาสติกก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่อยากเก็บอาหารก่อน คาพลาสติกยังไงอะ
ไอ้กระติกน้ำอ่ะ
แล้วตั้มได้กระติกน้ำยัง
กระติกน้ำ
ยังไงดีมันต้องหาเปลือกด้วงอ่อน
ต้องฆ่าด้วงต้องฆ่าด้วง
วิ่งมานี่ก่อน
ไว้กันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปรอเนื้อเสร็จแล้วเราค่อยไปกินน้ำกันปะ
อ้าวอันนี้เนื้อยังไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่ต้องใส่
ยังพี่เพิ่งทำ
เนื้อไว้ในตะกร้าอยู่นะทำตะกร้าเอาไว้อะ ต้องใส่เนื้อไว้
เฮ้ยก็เจ๋งอ่ะ
เออว่ะ ไหนตรงไหน
เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยมีน้ำค้างบนเขาเนี่ย
เดี๋ยวต้องวิ่งอ้อมมา
เอ้าพี่ใหญ่ต้องอยู่ข้างบนเนี่ย
เออมันก็ต้อง
ขึ้นไปยังไงอะมันขึ้นไปยังไงอะ
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมวิ่งวิ่งวิ่งยาวไปดิ โอ้พี่ใหญ่เออ
ยาวเนี่ยเหรอ
ฝั่งนี้ดิเออ
อ๋อทางเนี้ยเหรอ เนี่ยเหรอก้อนเนี้ยเหรอ
เออมันนี่ไงเออนั่นแหละ
มันชอบอยู่ข้างบนนี่เหรอน้ำค้างอะ
ไม่รู้เจอเฉย
ใช่ เอาน้องอยู่ไหนเมื่อกี้
อ้าว
โอ้จบ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
Water filtration tablets needed.
เจอแล้ว
โอเค
ค่อยชั่วหน่อย เออเดี๋ยวเรารอดักฆ่ามดดีกว่าเอาเก็บไปหมดแล้วเหรอเออเอาไว้ไอ้นี่อะ
อันนี้คืออะไรอันนี้
ล่อมด
มันเอาไว้
ทำอะไรวะ
ไอ้พวกก้านที่เกิดตามแบบเห็นป่ะไอ้พวกก้านอ่ะ
เออ
เออถ้าเกิดเรามีเยอะเกินแล้วก็มาฝากไว้ตรงเนี้ย
ให้น้องหาน้ำเลี้ยงให้กลางดิ
น้ำเลี้ยงต้องมีอยู่
เอามาให้กลางหน่อย เฮ้ยมองไม่เห็นวะ
เมื่อไหร่เราจะไปหาตัวโหดฆ่า
เรียบร้อยแล้วพี่กลางมันติดเชื้อแรงสูงว่ะ
กินแต่น้ำเน่าเหรอ
เอ้ยหาน้ำค้างไม่ได้กินน้ำเน่าอย่างเดียว
ไปหา ไปหาด้วงดีกว่าไปหาด้วงดีกว่า
น้อง กำลังจะป่วย
เฮียน้ำเราลดอีกแล้ววะไปนอนไปไปนอนดีกว่าไป
ขออาหารหน่อย ไม่เปิดไม่มีอะไรเลย
นี่นี่นี่พี่ใหญ่โยนให้ไอ้เดี๋ยวพี่ใหญ่โยนให้ตั้มตั้มมา
Just like a fruit
นอนยังไง
ไปดินอนเดี๋ยว
ไปกำลังไปกำลังไป
Tiny rest.
เที่ยงคืนก็เดี๋ยวที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกโมงตา อย่างเงี้ยแก ไป
ไปหากินน้ำก่อนไป
พี่ใหญ่มองตรงไอ้ พวกหญ้ามันจะมีน้ำค้าง เนียน
แล้วทำยังไงให้มันตกลงมาทุบมันเหรอ
ๆฟัน เออมันทุบมัน
ต้องขึ้นไป cover หนึ่งเดี๋ยวต้องทำชุดเกราะครบเซตก่อนเดี๋ยวไปหาบวกกันเดี๋ยว
So thirsty.
โอ้หนักแล้ว
ไปหาอาหารเดี๋ยว เออครบ
น้ำข้าขอกินหน่อย โอเค แรงข้ากลับมาแล้ว
หิวอาหาร
ซัดหมดเลยเนี่ยนี่ นี่มีแรงแล้วบวกหมดเลย
เฮ้ยบ้านเราอยู่ไหนวะ
สวย
จริงๆเราต้องเตรียมอาหารมาด้วยนะน้ำเนิ้มอะไรเงี้ย
กลับก่อนไหมอะกลับไปที่นี่ก่อนบ้านเราอะเอ้ยพี่แอบมาวางนี่ดิ ลองทำเอาไว้เนี่ย
นี่
อะไร ก็หาอะไร
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ ดักแด้เจอดักแด้ว่ะสู้ดิสู้ดิไม่สู้แล้วถึกเกินไป
หา น้ำกินก่อน
เฮ้ยเจอรัง โหไม่ได้ว่ะมืดจัดเลยเราต้องการคบเพลิงอะเอ้ยมาถ้ำนี้ปะ ถ้ำนี้น่าโคตรน่าเข้าจัดอะ
เฮ้ยพี่ใหญ่เจอน้ำผลไม้ว่ะ
อ๋อไอ้ตรงกล่องน้ำผลไม้อะ
กินแล้วอาหารขึ้นเลยปะ
ขึ้นน้ำขึ้น
เออขึ้นขึ้นแต่ขึ้นหน่อยเดียวแต่น้ำขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะเลย เอ้า เออน้ำขึ้นเยอะ แต่ว่าเหี้ยมันตรงนี้มีถ้ำด้วยเข้าถ้ำไปละ
ติ๊กดิติ๊กดิ
ด้วงเอ้ยเจอด้วงแล้ว
เดี๋ยวดิ
แต่ว่าสู้ไม่ไหวมันเปิดน้องก่อนด้วย เอาปะเจอด้วงแล้วเนี่ยจะมาลุมปะ
กลับไปกลับไปน้องมีอาหารปะ
ไหนวะติ๊กดิ
น้องไม่มีอาหารอุ้ยมันยิงไกลด้วยด้วงอ่ะ เดี๋ยว
เนี่ยกำลังไปแต่เลือดพี่ใหญ่มันจะหมดแล้ววะ
ไม่เลยครับไม่ใช่ด้วงแมลงตด <chuckles> แมลงตดใส่น้อง
เนี่ยแม่ตัวสีเขียวเนี่ยเหรอตูน
ไม่ใช่ด้วงไม่ใช่ด้วงแมลงตดแมลงตด
ลองมาล่ะ
จะลองจริงเหรอเอาดิ
เอ้ยนี่ไงต้องปลาต้องปลา
I think that's a good idea.
เออแหละ
ที่จะตายเลยเหรอ
เออ
เออเลือดพี่ใหญ่มันเหลือนิดเดียว
อ๋อ
ชุบปะล่ะชุบได้ไหม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ป่าไปโดนอย่างเงี้ย
เออเราต้องมากันสามคนเราต้องมาช่วยกันปลาคามาคนละ10 อันแล้วปลารัวๆเลย
กดปางไงวะหอกไม่เคยใช้เลย
กด R ไงกดใช้หอกแล้วก็กด R ค้าง
มันคือ มันคือบอสเลยนะ
Bomber Beetle
เฮ้ยช้างถอยก่อน
เนี่ยมันนี่ไงจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยเชี่ยโดนอะไรวะ
จะตายยังไงวะเลือดแม่งลดไปข้อเดียวเลยนะ
โหลุมปลาพี่ใหญ่ปลารถไปลุมปลากันก็ได้แล้วเนี่ยไม่ยอมค้ามาเยอะๆคนละ10 อันเลย
โอ้พี่ใหญ่เองค้าอันเดียวเลย
เอาให้เอาให้
จะแตก
โอ้ยแม่งตดอะไรของแม่งวะเนี่ย
เหี้ยครับ
พี่ใหญ่ค้ามัน10 อันเลยเหรอ
เออเออมันหนีไปแล้วตูนชุบได้ปะ
น้องชุบก่อน
ตูนชุบก่อน
จะแตก
เดี๋ยวเราไปกลับไปเตรียมตัวกินอยู่นอนก่อนตื่นหนึ่งแล้วก็ขาพอกมาคนละ10 อันแล้วปลาแม่งรัวๆเลยวะ
เออ
ไม่ได้เหรอมันแรงตด ไม่ไก่นะ130 เซนติเมตรเอง ไม่เขียนอะ
อุ้ยไกลเหมือนกันนะ เฮ้ยถ้ำนี้เคยเข้าไปยังอ่ะ
ตัวเรามันหนึ่งต่อหนึ่งต่อล้าน
ก็นั่นแหละครับบอก เหมือนน้อง
มันนอนว่ามันนอนหรือมันตายวะลองนี่ลองปลาใส่หัวแม่งนี้มาลุมพร้อมกันดิเออมาลุมแบบลุมพร้อมกันอ่ะถ้าไม่ไหววิ่งหนีไปเลยเอามาตั้มไอ้ตูนอยู่ไหนอะตูน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่ใส่ตรงหัวดิเอานะ
มันต้องปาหัวอย่าง
เล็งหัว
โอ้มันตื่นได้ไงอ่ะ
เดียวเหรอ เออพี่ใหญ่มัน
เฮ้ยปลาหัวรถเยอะปลาหัวรถเยอะ
อื
ทีเดียวน็อก
เออ
ม
เอ้ยได้ได้ได้
เลย ทีเดียวน็อก
อืม
เออกระโดดหลบอยู่วะ
กระโดดขึ้นหัวเลยนี่ไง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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยหมด เหี้ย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  อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบมันเป็นกฎ ไอ้เหี้ยเอ้ยจริงอ่ะเราสู้บ้านได้นะเว้ยถ้าเรามีหอกเยอะกว่านี้พี่ใหญ่หอกหมดแล้ว
นี่ไงหัวลั่นไปดิมึง
ใหญ่มันเลยพี่ใหญ่อยู่ โอ้ล่วง
เออ
ไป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 อาวุธที่โหดที่สุดคือหอกตอนนี้อาวุธแห่งมนุษยชาติ ไม่เดี๋ยวเราค่อยไปเอากระเป๋าทีหลังเดี๋ยวทำหอก
เก็บ สปริงแฟนไฟเบอร์แล้วก็หินเออค่อยไปเอากระเป๋าของที่หลังเก็บ
เอาหอกมาเลยยัดเลยยัดหอกมา
ลั่นไปดิมึง
สู้อยู่เลย ก้อนขวด กะ
เอาอาหารไปด้วยก็ดีนะ ตั้มทำอะไรอะคาหอกปะเนี่ย
เก็บวัตถุดิบอยู่
เออเก็บวัตถุดิบแล้วก็สัก10 อันนะแล้วก็เดี๋ยวไปเลย ตรงที่ตูน mark ไว้อะ
สู้กับใครไม่สู้สู้กับแมงตด เฮ้ยแมงมุมหลับอยู่มีสองตัวเลย
โอ้ตัวเดียวยังไม่ไหวเลยตูน
แม่งเอ้ย หาวัตถุดิบเจอหาวัตถุดิบเพิ่มไปหน่อยไปทำแมงมุมเฉย
มาร์คบ้านเลย
ไม่ได้
Come here, you little green sausage.
พี่เอกค้ามา13อันอะ
การได้หอกอีกอันละ
ห้าอันเอง
คุณน้องมาน้องมี12อัน น้ำผลไม้ จะหาต้องใส่ไว้ในกล่องอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แบ่งกันคนละ2อันนะ รู้ป่ะ
ให้ดูเกาะดูเลยเรียบร้อยดิ
เรามีแล้ว มีแล้ว
วัตถุดิบที่เหลือพี่แอบไว้ในตะกร้า
จริงๆมันใส่ได้เรื่อยๆเลยนี่หว่าเราเอาหอกไปแบบเพียบไปปะล่ะ
รออาหารสุกก่อนแล้วเราเก็บคนละ2อันแล้วค่อยตื่น
เราฆ่าเราได้แล้ว
ไม่รู้ดิเราก็ฆ่าได้ของไอ้นี่ไง ถ้าเราฆ่ามัน ก็ได้ของไปสแกนเนี่ยแล้วเราก็ได้ไม่รู้ปลดล็อกไอ้นั่นอย่างหนึ่งอะมันจะพี่ตอนที่พี่กดดูอะของบางชิ้นต้องฆ่ามอนเพื่อปลดล็อกด้วยเว้ย
Armoring up.
ถ้าจะคาบอะ
อืม
ไม่รู้ เรื่องวันใหม่ สู่การ
ไปพร้อมยังพร้อมยัง
ไปดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตรงที่ รอไปกลางก่อนดิไอ้เหี้ยเราต้องกินน้ำก่อนว่ะ
<laughs> ไปเฮ้ยไปหาข้างหน้าเอาข้างหน้ามีน้ำอยู่
หาน้ำกิน
น้ำเน่าอะนะ
เฮ้ยอย่ากินน้ำเน่าดิหาตรงนี้ก็ได้
Now you're speaking my language.
ทำไมมันไม่ค่อยมีน้ำเลยวะ
เนี่ยตรงน้องเนี่ยตรงน้องมีน้ำ
เฮ้ยน้ำค้างพี่เอกเจอน้ำค้างเต็มเลยมาเร็วมาเร็ว ตูนไอ้ตั้มตรงนี้ตรงนี้น้ำค้างตรงนี้ เอาเนี่ย
It's no lemon crime, but
งำกิน เนื้อเลยพร้อมไป
chow down.
ไปไปไปน้ำค้างอันเดียวพอเฮ้ยมีมดมีมดตามมีมดตามตูน
กัน มาตามมาตามมาตามบุย
Where are you off to, Ant?
อื ม
อื
อืมพี่เอกปลาสองทีตายเลย
ม นี่พี่ใหญ่เก็บดิ
เริ่มผ่านแล้วเริ่มผ่านแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะไปบุกขวางหน้าเหรอ
ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดไปเผื่อด้วยก็ได้นะ
ไม่เห็ดพิษเห็ดพิษ
เห็ดมันกินไม่ได้
เอาเหรอ
ไอเห็ดสีแดงไอเห็ดพิษแต่ว่าสีขาวอ่ะกินได้
อ๋อ
อันเล็กอ่ะกินได้โอ้ยที่แมงมุมเห็นน้องกลางหนีเร็ว
เนี่ย
ไหนวะน้องอยู่ตรงไหนวะพี่เอกไม่เห็นน้องเลย
ไปกัน
ไปไปไปรีบวิ่งไปรุ่น
ตู้แมงมุมมันตามน้องว่ะ
ไหนอะตูนเอาไปดิฆ่าแม่งดิฆ่าแม่งดิโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ลูกแมงมุมเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ลูกแมงมุมมันนั้นนะ
เอาดิเอาดิ โอ้โหมันหลายตัว
เฮ้ยมันหลบได้
อ๋อแม่งเร็วจังวะกลางมันเร็วจัดเลย
เออหนีต้องหนีอย่างเดียวตอนนี้
โอ้โหแม่งเอ้ยกูสู้แมงตดแมงมุมยังไม่รอด
เฮ้ย เฮ้ยมันตามไม่กลาง
มันตามสุดอะ
หอกแม่งเต็มพื้นที่เลยอะ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
หลุดละหลุดละหลุดละไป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 
แม่งตดอยู่วะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ดิเจ้าเก่าอยู่ เดินเล่นอยู่นะชิวจัดอะ เฮ้ยไม่ใช่มันเห็นแล้วพี่ใหญ่
เอาอุ้ยเหี้ย มีเมน
Close your eyes and imagine it's a Well,
โอ้ย
อืม
someone help me!
เหี้ยเอ้ย
อืม ทะลึ่งเหรอมึงอะ
ชุบ
เอ้ย
น่าจะชุบ
อะไรวะ
โอ้โห
เหี้ยเกิดเมืองเลยสัตว์เอ้ย
ยากจังวะ
<laughs> เนี่ย
จะเอาแมงมุมจริงเหรอโคตรไวเลย
เข้า
แม่งหลบหอกได้เลย
And it's pretty grand.
เอ้ ย
I don't know
เนี่ยว่าเราต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้วะ
กลางต้องพาเพื่อนมากลางพา เพื่อนมากลาง
Shake it, shake it up,
ไหนวะ
and it'll explode ya.
กลางพาเพื่อนมาแล้วกลาง
โอ้โหอย่างเพียบ
<laughs> เราอยู่บนนี้แล้วปาได้เว้ย
เกิดจะวิ่งกลับฐานหาไมโครเวอร์มา
เราอยู่บนนี้แล้วปาได้
นะไปดิ
นี่ไง เอาดิ
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเชี่ยมันเร็วเกินดูดิ ดูดิ
โอ้โห
นี่ความเร็วไอ้สัส มาด
นี่ไง
ิ
เดี๋ยวอย่าปาเสียเยอะอย่าปาเสียเยอะเล็งดีๆก่อนเดี๋ยวหอกหมด โอ้โหไม่โดน นี่ไงขาจังหวะขาจังหวะ
เอ้ยสวย เออ
เอา
เหนื่อยเหนื่อย
เชิง เล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอ
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยมันสามทางแล้ววะเริ่มสามทางแล้ววะ
เออมันซิกแซกเยอะว่ะมันซิกแซกเยอะว่ะ
<laughs> เฮ้ย
เบียดต้องมาเบียดต้องมาแล้วเบียดต้องมาแล้ว
เอ้ย
อีกเยอะเอ้ยมันหลบ คิดอะไรเยอะคิดอะไรเยอะ
เนี่ยโอ้อ๋อ
คิดอะไรเยอะ คิดอะไรเยอะอ่ะพอดี
โอ้ยแล้วใครมาเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีรอวิ่งหนีรออะไรอ่ะ
โอ้โห แม่มันมา โอ้โห ดูดิ
เนี่ย
แม่มันสะบัดหอกปากอยู่ตรงหน้าพี่กลางเลยวะดูดิ เฮ้ย
โอ้ยใครมาเนี่ยโอ้ย
โอ้ลูกมันโอ้
โอ้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยแมงมุมมันลงน้ำไม่ได้เว้ย
ใช่เหรอ
ก็มันเป็นแมลงไง <laughs> ได้เล่น
อ้าวรู้เรื่องอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยแต่มันกระโดดข้ามใบไม้มา
ได้เล่น
มันกระโดดข้ามใบไม้มาน้อง
40 วินาที H2O เราเริ่มไปไกลจากฐานหลักเราแล้วเลย เราจะเอาไปเอาแมงตดเรานัดกันอย่างดีกินทุกอย่างนอนอย่างดี แต่แมงมุมแม่งเบรกหมดเลย
แมงมุมมันโคตรไวเลยกด
เฮ้ยปีการแมงตดอยู่นี่
กลางจะลงไปเอากระเป๋าแล้วก็หนีออกเฮ้ยเดี๋ยวกลางรอให้น้องไปเอากระเป๋าปะ
ไม่น้องมีได้กระเป๋าแล้ว
เหรอโอเคน้องรอให้นะกลางไปเอากระเป๋า
เฮ้ยเอาหอกมาด้วยหอกมาด้วยเอาเยอะเลยหอก
เออ ข้างล่างแม่งหอกเต็มเลยวะ
เพราะว่าเราสู้แมงตดได้ปะ
What the heck?
มาครับชุดก่อนดิ
Is something burrowing under there?
There's another aphid.
ต้องกะระยะให้มันย้อยด้วยว่ะแม่งเอ้ยไม่ได้ปาง่ายๆด้วยว่ะ
Hey, Bombardier Beetle, say it, don't spray it.
ก็รีเลือดอย่างไวเลย
ถ้าเราตายมันจะรีเลยไง แต่ถ้าเราสู้เรื่อยๆมันก็ไม่รีไง
การลองมันยิงนะ
เออ
อ้าวไม่ยิงใส่ไปกลางเลยวะ อ้าวมันยิงใส่น้องเฉยเลย งงว่ะ
อ่ะ
แจ๋วว่ะ
สู้อยู่เหรอหรือว่าไง
สู้อยู่สู้อยู่
ไอ้ยน้องดึงน้องดึงไว้น้องดึงไว้กลาง
อ้อ ดึงอะไรเลยพี่กลางต้องมาดึงน้องแล้วจะตายยัง
โดนนะน่าจะโดนอีกสองทีอะตาย
หมายถึงมันเหรอ
หมายถึงเรา
กำลังไปกำลังไป50 เซนติเมตรใกล้ๆ
เออ
เอายื้อก่อนยื้อก่อนกำลังไปกำลังไป
You gotta get up, Max.
มันเลียงอ่ะ
ยังไม่ดียังไม่ดี
เอ้า
เอา
สัตว์
<laughs> น้องป่าใส่กลางเฉยเลย
เอ้ยเรากลับไปหาวิธีอัปเกรดอาวุธอะไรกันก่อนดีกว่าไหมนี่นะเอาไปหาวิธีคราฟอาวุธที่แรงกว่านี้ดีกว่าปะ
เฮ้ย เออ มันต้องหามุมล่อมันดีๆเว้ย
คือถ้าเกิดเราจะเล่นปลาหอกเราเล่นกับตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันยิงไกลไง
เออใช่
เล่นกับไอ้เนี่ยได้แมลงเต่าทองอ่ะแต่มันชนทีเดียวตายเลย กลับมาบ้านนะไง
น้องอยู่บ้านแล้วนะ เฮ้ยน้องครับอุปกรณ์มดแดงได้แล้วว่ะ
ไหนวะ
น้องครับหมวกมดแดงได้แล้วว่ะ
เราอุปกรณ์การค้าป่ะ
ก็น้องไปตีลายมาเจอลายเต็มเลยแล้วก็เลยตีลายมา ลายแดงอ่ะ นี่ไงได้ละ เหมือนมาไรเดอร์เลยวะ เดี๋ยวการดีเหมือนมาไรเดอร์เลย
แล้ว เฮ้ย หมวกหมดเอ็กนี่หว่า
ต่อมกดเออเนี่ยถ้าเกิดจะทำชุดเกราะมดแดงต้องเอาต่อมกดด้วยอะเออน่าจะเอามาจากไอ้แมลงตดเนี่ย
วะ
เนี่ยดูพี่ใหญ่ดิดูพี่ใหญ่ดิอ๋อใส่ชุดเต็มกันหมดแล้วเหรอวะ
<laughs>
นี่ไงต้องใส่หมวกมดแดงอยู่เนี่ย
โอ้โห
น้องมีลายกี่อัน
ลายสูตร
All right, Shadows.
ไปเราไปหาอะไร กัน
What you got now? The nose.
น้องใส่เครื่องประดับอะไร
เครื่องประดับวะยังไม่มีเลย
เฮ้ยเต่าทองมาถึงบ้านเลยวะ
หาด้วงจากไหนวะ
Nose.
ไป หาอะไรมาทำหมวก
Weevil snuffling along here.
เราเปิดประตูทิ้งไว้ไหมล่ะการเปิดประตูทิ้งไว้ไหมเนี่ยประตูบ้านอะ
ทำไม ไม่รู้
เปิดประตูทิ้งไว้ก็ได้ล่อมดเข้ามากินเนื้อที่เราย่างไว้อะ
เออเราจะได้ฟาร์มมดไง
ไอ้ขากล้องเนี่ยเราปีนขึ้นไปได้วะ
นี่ไงตรงเนี้ยมดเต็มเลยกินขนมปังอยู่
พี่ใหญ่
ในขนมปังวะ
ขนมปังที่อยู่ในกล่องปะ
ไม่ขนมปังฮอทดอก เน่าๆมดเต็มเลย
ลายมันคือตัวเขียวๆปะ
ตัวแดง
ตัวแดงแดง
ในการเจอขนมปังแล้วเนี่ยนะขนมปัง
แล้วเรากินได้ปะ
เราต้องใช้เครื่องมือ
มันต้องหาค้อนมาทุบไปดิ
ต้องใช้อาวุธที่ระดับสูงนะถึงจะมาทุบขนมปังได้ มันอิ่มแล้วไงมด
เฮ้ย
อืม
มีกระตุกมีกระตุกเล็กน้อย
ไลมันอยู่แถวไหนวะ
เริ่มหิวแล้ววะ
เฮ้ยได้เวลาล่อมดแล้วเตรียมออกให้พร้อม
คืออะไรอ่ะ
อยากทิ้งของเฉยทำไมพี่ไม่เอาเก็บใส่เนี่ย
แต่ตะกร้าดิ
เออไอ้ตะกร้ามันคราฟง่ายมันลองคราฟเยอะๆเลย
เออรองเท้าให้อะ
แล้วก็คราฟไว้ตรงนี้ คราฟตรงนี้ แล้วคราฟไว้ตรงนั้น
ลองนอนแล้ว
เฮ้ยมีมดมีมดมาแล้วมีมดมาแล้วเฮ้ยมีมดแม่งมากินจริงด้วยว่ะ ของแม่งดิ หัวแตกไปดิสัตว์หัวแตกไปดิเหี้ย นี่นี่นี่ถ้าเกิดมดมาเรามายืนบนนี้ดิตูนเรายืนบนบ้านแล้วก็ปาใส่แม่งปายัดแม่งเลย
เอ้ยเสียงมันมาละเสียงมาละ
What's up?
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมา แล้ว
I was talking to the ant, Pete.
เรารอมันมาก่อนเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆ ก่อน
Oh, yeah, I knew that.
เอ้ยปาพร้อมกันไปเลยก็ได้น่ะสองคนน่ะอยู่ใกล้อ่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ เดี๋ยว
แค่เนี้ย
เออ
มาละมาละมาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปมาอีกมาอีก
สวย ลายแดง
เอาไม่เอากี่อัน
หมดแล้วเหรอ
จะสามอัน
เก็บเก็บบีเก็บบีพี่ไอปลาให้แล้วน่ะ อุ้ยเหี้ย สวย
อ่ะน้อง
พี่การมีน้ำเลี้ยงปะ
มีอ่ะ
เออ
เกียน
อันเดียวพออันเดียวพอ
ไปพี่การก็เริ่มหมดละ
อาหารอย่าลืมกินกันนะไม่งั้นมันจะบูดนะ มานอนไปนอน
I need to recharge.
เอาไม่กลัวก็กลัวมันจะไม่เช้าโอ้โหเราอยู่ถึงตี 2เลยวะโอ้โหเรานอนยาววันนี้เรานอนยาวตื่นสายตื่น9 โมง
Rub time.
เอาได้ทีละอันนะ
ไหนอะตกลงไปไหนกันเนี่ย
หาด้วง
ต้องเข้าไปในถ้ำนั้นหรือเปล่าวะ
เออไม่แน่ไปดิ
ไป
Let's go
ไหนถ้ำตรงไหนวะตูน ไหนวะน้องอยู่ไหนวะ เออตามทางนี้ปะที่เราจำได้อะ
เออ
นี่ไงเอาไม่ใช่อุ้ยไม่ใช่ถ้ำนี้วะ
นี่ฐานใหม่ที่เราจะย้ายมาตรงนี้ใช่ไหม
เออ นางตนยังไม่หลับ
อย่าเลยพี่เสียเวลาวะ
ไม่มันโจมตีว่ะอย่าเข้าไป
ปล่อยไปครับ
เฮ้ยมันเข้าถ้ำนี่ไงถ้ำนี่ไงถ้ำนี่ไงเจอแล้ว
เออเฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเจอดันว่ะ
เออใส่เสื้อก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ